มนต์เพลงสตูดิโอธานินยูเนียนอุตสาหกรรม เพื่อให้ท่านผู้ฟังทางเครื่องรับได้สามารถรับอรรถรสของดนตรีกาลได้สมบูรณ์ที่สุด เราจึงนำผลงานของศิลปินไทยถ่ายทอดจากแผ่นคอมแพคดิสโดยตรง เข้าสู่ดิจิตอลออดิโอเทปและติดตั้งที่สถานีเครื่องส่ง เอฟ เอ็ม ขณะนี้ครับ ทุกบาทคุ้มค่าด้วยธานินครับมนต์เพลงสตูดิโอจากธานินยูเนียนอุตสาหกรรมผมหวังว่าสัญญาณไปสู่ท่านผู้ฟังทางเครื่องรับคงเรียบร้อยนะครับ A ควรเป็นลำโพงด้านซ้าย B ครับควรเป็นลำโพงด้านขวา A ควรเป็นด้านซ้ายและ B ควรเป็นด้านขวา ครับ ตราบเท่าที่โลกยังหมุนไป วันเวลาผันผ่านไปเรื่อยๆ คุณความดีของบทเพลงไม่ได้หยุดลงที่กาลเวลา หากแต่คงที่และคงความเป็นอมตะสมกับการสร้างสรรค์ปั้นแต่ง ของศิลปินซึ่งมีความละเมียดละไม มนต์เพลงสตูดิโอจากธานินยูเนียนอุตสาหกรรมตระหนักดีถึงข้อเท็จจริงเรื่องนี้ เราจะสรรหาบทเพลงที่เหมาะสมแก่การรับฟัง ทุกเพศทุกวัยมาสู่ท่านผู้ฟังเป็นประจำ โดยเจตนาจะรักษาคุณภาพของบทเพลงเป็นสิ่งสำคัญ
รถแข่งพลังมหาศาล เผาผลาญน้ำมันเพื่อชนะกันด้วยความเร็วปิดฉากแล้วนะครับ เมื่อน้ำมันราคาแพงขึ้นทุกวัน แต่ตราบใดที่มนุษย์เรา ยังต้องมีวันหยุดวันพักผ่อน การแสวงหาความบันเทิงก็เป็นสิ่งจำเป็นยิ่ง ลองใช้ชีวิตอยู่กับบ้าน แล้วเป็นสุขกับสตูดิโอของธานินดูบ้าง ท่านจะหรรษากับระบบสตูดิโอของเราเพียงไรลองพิสูจน์ดูนะครับ Channel A ควรเป็นลำโพงด้านซ้ายครับ Channel B ควรเป็นลำโพงด้านขวาถูกไหมครับ Channel A ควรเป็นลำโพงด้านซ้ายนะครับ และ Channel B ควรเป็นลำโพงด้านขวา